มาที่กระแสข่าวของการถูกอุ้มนะครับของโกตี๋แกนนำแดงปทุมนะครับทางโฆษกคสช.ได้ออกมาระบุว่ายังไม่มีรายงานครับว่าโกตี๋ถูกอุ้มขณะที่จอมเพชรประดับซึ่งลี้ภัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาครับอ้างคนใกล้ชิดยืนยันโกตี๋ถูกชายชุดดำนับสิบบุกจับที่ประเทศลาวนะครับและอาจจะถูกจับงาฝั่งไทยครับ พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กล่าวว่ายังไม่มีรายงานและข้อมูลเกี่ยวกับกระแสข่าวว่านายวุฒิพงศ์กฤชธรรมคุณหรือโกตี๋แกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงปทุมที่หลบหนีหมายจับคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และคดีก่อการร้ายไปอยู่ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวถูกกลุ่มชายฉกรรจ์อุ้มฆ่าขณะที่นายจอมเพชรประดับสื่อมวลชนสื่อมวลชนไทยครับที่ลี้ภัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้โพสต์ เฟซบุ๊ก อ้างว่าได้รับการยืนยันว่าโกตี๋ได้ถูกอุ้มและอาจจะนำข้ามมาฝั่งไทยแล้วโดยระบุว่าได้รับคำยืนยันจากคนใกล้ชิดของนายวุฒิพงศ์กฤชธรรมคุณหรือโกตี๋นะครับ ว่าได้ถูกกลุ่มชายชุดดำประมาณสิบคนคลุมหน้าด้วยหมวกไหมพรมพร้อมอาวุธครบมืออาวุธครบมือครับบุกเข้าจับตัวไปเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ขณะที่โกตี๋กำลังจะลงจากรถเพื่อจะเข้าบ้านพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนโดยกลุ่มชายชุดดำดังกล่าวได้แอบซุ่มตัวอยู่ข้างบ้านก่อนที่โกตี๋จะมาถึงและและเมื่อโกตี๋ถึงกำลังจะก้าวลงรถพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนถูกกลุ่มชายชุดดำกระจายกำลังเข้าจับกลุ่มทั้งสามคนโดยเอาผ้าคลุมหน้าทุกคนพร้อมเอาผ้ายัดปากและมือไพล่หลังจากนั้นก็แยกโกตี๋ไปขึ้นรถที่เตรียมไว้ส่วนเพื่อนอีกสองคนถูกลากมาขังไว้รวมกันในบ้านจากนั้นชายชุดดำก็ออกจากบ้านไปหลังจากนั้นนะครับเพื่อนโกตี๋ทั้งสองคนดิ้นหลุดจากการผูกมัดก็ได้เรียกให้เพื่อนบ้านใกล้เคียงมาช่วยโดยแจ้งให้ตำรวจในพื้นที่ทราบแล้ว นายจอมยังอ้างครับว่าเพื่อนโกตี๋ที่ถูกจับเล่าให้ฟังว่าชายชุดดำที่เข้ามาจับกลุ่มพวกตนนั้นพูดภาษาไทยและใช้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตเข้าที่ต้นคอตนจากนั้นก็ซ้อมแต่ละคนพร้อมขู่ไม่ให้พูดไม่ให้ร้องขณะเดียวกันเขาบอกว่ายังได้ยินเสียงโกตี๋พูดว่าโอ๊ยหายใจไม่ออกจากนั้นโกตี๋ก็เงียบไปตอนนี้ยังไม่มีใครทราบว่าโกตี๋อยู่ที่ไหนและยังมีชีวิตอยู่หรือไม่แต่จากคำบอกเล่าของคนใกล้ชิดโกตี๋เชื่อว่าตอนนี้โกตี๋น่าจะยังมีชีวิตอยู่และน่าจะถูกนำตัวข้ามไปยังฝั่งไทยเรียบร้อยแล้วครับ
ก็ต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่รัฐในการออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับว่าเป็นเพียงข่าวลือหรือไม่นะครับ